มองอะไร มองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนถ้าค้นหา มีสิ่งสอนเสมอกันมีปัญญา จะพบว่าล้วนมีพิษอนิจจัง จะมองทุกข์หรือมองสุขมองให้ดี ว่าจะเป็นอย่างที่คนเราหวัง หรือเป็นไปตามปัจจัยให้ระวัง อย่าคลุ้มคลั่งจะมองเห็นเป็นธรรมดา มองโดยในให้มันสอนจะถอนโศก มองเยกโยกมันไม่สอนนอนเป็นบ้า มองไม่เป็นจะโทษใครที่ไหนมา มองถูกท่าทุกก็คลายสลายเอง สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพ มาพบกับเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิดดีๆกันนะครับ ในหัวข้อของคำสอนจากเตี่ย กัลยาณมิตรคือ ที่เราสามารถน้อมนำเลือกไปปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิต สุขใจสงบใจและเบิกบานใจกันนะครับ เรามารับฟังกันเลยครับ ตลอดชีวิตที่อาหมวยนั้นเติบโตมา น้อยครั้งนักที่อาหมวยจะเห็นเตี่ยออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ สมัยเด็กๆที่เห็นอย่างดีก็เดือนละครั้ง เป็นการไปกินโต๊ะแชร์และจะพาลูกไปด้วยทุกครั้ง เตี่ยบอกว่าอาหมวยไปกับเตี่ยด้วยนะ จะได้เอาเป็นข้ออ้าง กินโต๊ะแชร์เสร็จ เพื่อนๆนั้นชอบชวนกันไปกินต่อ แต่เตี่ยไม่ชอบไป อาหมวยก็ชอบใจสิคะ อาหมวยได้กินของอร่อย เพื่อนๆเตี่ยส่วนใหญ่นั้นเน้นเจรจากันไม่ค่อยเน้นกินกันเลย อาหารแทบไม่จะแตะกันเลยก็เสร็จอาหมวยสิคะหมดค่ะ อาหมวยได้เคยถามเตี่ยว่า ทำไม เตี่ยไม่ไปกับพวกอาเจกค่ะ เตี่ยยิ้มแล้วตอบว่า เขาไปในที่อโคจรกันไม่เหมาะไม่ควรไป แต่หลายคนก็ชอบไปกันไม่เข้าใจ มันเป็นที่ไปแล้วนั้น เสียเงินทองมากมาย ผิดศีลธรรม นำพาความยุ่งยากมาสู่ชีวิต นำพาความยุ่งยากมาสู่ครอบครัว หลายคนชอบก็เป็นเรื่องของเขา แต่เตี่ยนั้นไม่ชอบ เตี่ยไม่ชอบทำความยุ่งยากให้กับชีวิต เตี่ยไม่ชอบทำความยุ่งยากให้กับครอบครัว พอนานวันเข้า เตี่ยก็เลิกกินโต๊ะแชร์ คราวนี้นอกจากไปทำงาน เตี่ยก็จะออกจากบ้าน ก็เพียงงานแต่งงาน หรือไม่ก็เพียงแต่งานศพเท่านั้น นานๆครั้งก็จะมีเพื่อนมาหาสักที ส่วนมากแล้วก็เป็นเทศกาลวันสำคัญสำคัญ เช่นเทศกาลปีใหม่ เตี่ยไม่เคยออกไปฉลองปีใหม่ที่ไหนเลย ก็นอกจากงานเลี้ยงของบริษัท และเตี่ยก็จะพากันไปทั้งครอบครัว วันเกิดเตี่ยก็ไม่เคยฉลอง แต่เตี่ยจะไปหาอาม่า เพื่อไปรับพร แล้วนำของขวัญไปให้อาม่า ที่เป็นผู้ให้กำเนิดเตี่ย เตี่ยบอกอาหมวยว่า วันพิเศษเราก็ต้องอยู่กับคนที่พิเศษของเรา นั่นก็คืออยู่กับอาแมะ อยู่กับอาม่าของลือ อยู่กับลูกๆ อาหมวยมองดูแล้ว เตี่ยคล้ายคนไม่มีเพื่อน เมื่อถามเตี่ย เตี่ยบอกว่ามีสิ เพื่อนของเตี่ยก็คืออาแมะของลือ เป็นเพื่อนแท้ เพื่อนคู่คิด เพื่อนที่แบ่งปันกันทั้งยามยาก ยามทุกข์ ยามสุข พวกลือๆก็เป็นเพื่อนเตี่ยด้วยนะ เป็นเพื่อนตัวยุ่ง พูดจบ เตี่ยก็หัวเราะ อ้วหมายถึงเพื่อนอย่างที่อ้วมี อาหมวยพยายามอธิบาย เตี่ยตอบว่า หรือยังเด็กย่อมต้องมีเพื่อนเรียน ย่อมต้องมีเพื่อนเล่น พอโตอีกหน่อยก็มีเพื่อนร่วมงาน เตี่ยเองก็มีเพื่อนร่วมงาน เพื่อนนั้นมีหลายแบบ ก็แล้วแต่ความคิดของเรา อย่างเตี่ยมีอาแมะหรือเป็นเพื่อนคู่ชีวิต เป็นคู่คิด เป็นคู่สร้าง และมีเพื่อนร่วมงานเอาไว้ปรึกษาหารือกันเรื่องงาน เราไม่ก้าวก่ายไปถึงชีวิตส่วนตัวของกันและกัน เพื่อนสนิทก็เอาไว้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บ้างก็เอาไว้ปรับทุกข์แบ่งปันความสุขกัน และเตี่ยยังมีเพื่อนแท้อีกนะ เพื่อนแท้ที่เรียกได้ว่าเป็น กัลยาณมิตร อะไรคือกัลยาณมิตรคะ ตอนนั้นอาหมวย ยังไม่เคยได้ยินคำคำนี้ เตี่ย ได้อธิบายให้อาหมวย ฟังอย่างช้าๆว่า กัลยาณมิตรคือมิตรแท้ กัลยาณมิตรมีความน่าเคารพ มีความน่ารัก มีความน่าเจริญใจ เมื่ออยู่ใกล้ ก็พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล อดทน รับฟังความทุกข์ของผู้อื่นอย่างสงบ กัลยาณมิตร อธิบายเรื่องราวต่างๆที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายและ ข้อที่สำคัญก็คือ ไม่ชักชวนนำเรา ไปในทางที่เสื่อม อาหมวยทำตาโต โอ้โหดีจังค่ะ อาหมวยเคยเจอเพื่อนเตี่ยคนนี้ไหมคะ วันนี้อาจจะยังไม่เจอ ถ้าอยากเจอ อาหมวยต้องปฏิบัติดี อาหมวยต้องปฏิบัติชอบ อาหมวยต้องอยู่ในศีลธรรม อย่างน้อยๆอาหมวยต้องถือศีลห้าได้ แล้วจะได้พบ กัลยาณมิตร คราวนี้อาหมวยคิ้วผูกโบเลยค่ะ ทำไมการที่จะมี กัลยาณมิตรถึงได้ยากเย็นเพียงนี้ อาหมวยยังโกหกอาแมะอยู่บ่อยๆ ยังใช้มือบี้มด ยังใช้เท้ากระทืบแมลงสาบ อาหมวยก็คงไม่ได้เจอ กัลยาณมิตรของเตี่ย อ้วคงไม่มีวันได้เจอค่ะอาหมวยพูดออกมาเบาๆ เตี่ยกลับปลอบว่า มีสิเตี่ยยังมี ทำไมลือจะไม่มี จะไม่พบล่ะ เตี่ยจะพาอ้วไปรู้จัก กัลยาณมิตรของเตี่ยหรือ เตี่ยพยักหน้าช้าๆ ใบหน้านั้น เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มและความเมตตา อาม่าของลือเป็นผู้นำ กัลยาณมิตรมาให้ลูกๆทุกคนรู้จัก เมื่อรู้จักแล้ว ก็อยู่ที่ว่า ใครจะใกล้ชิด สนิทสนม ซึมซับได้แค่ไหน วันนี้เตี่ยจะแนะนำให้ลือได้รู้จัก เมื่อรู้จัก หรือต้องใกล้ชิดไว้อย่าห่างเหินอย่าเมินเฉย ต้องให้ความสำคัญกับเขาให้มาก แล้วชีวิตลือจะพบกับความสงบ จะพบกับความสุขแท้ความเจริญ ทำไมกัลยาณมิตรของเตี่ย ช่างดีเช่นนั้นคะ กัลยาณมิตรของเตี่ย สอนให้เตี่ย ละอายต่อบาป ให้กตัญญู ให้คิดดีทำดี ให้ปล่อยวางเข้าใจทุกข์ เข้าใจความเกิดขึ้น เข้าใจการตั้งอยู่และเข้าใจการดับไป เมื่ออยู่ใกล้แล้วสนิทด้วยแล้ว ชีวิตทุกข์น้อยลง ทุกข์สั้นลง มีความสงบมีความสุขมากขึ้น เจริญขึ้น ภยันตรายในชีวิต ก็แทบจะไม่มีก็เพราะว่ามีสติอยู่กับตัว แต่ก็มีกฎนะ ถ้าคบกับ กัลยาณมิตรของเตี่ยหรือต้องไม่ทอดทิ้งเขา แล้วเขาก็จะไม่ทอดทิ้งหรือค่ะเตี่ยอาหมวยรับคำ แล้วอาหมวยก็ได้ถามเตี่ยต่อว่า ตกลง กัลยาณมิตรของเตี่ยคือใครคะ เตี่ยยิ้ม แล้วก็ตอบเบาๆว่า กัลยาณมิตรของเตี่ยคือ ธรรมะ จงจำคำพระพุทธองค์ท่านสอนไว้ สิ่งที่เรารู้ไม่ได้5สถาน 1. ไม่รู้อายุสั้นหรือยาวนาน 2. ไม่รู้ป่วยด้วยโรคใด 3. ไม่รู้ว่าจะตาย
เตี่ย
ตอนไหนแน่
จะไปหายามาให้
4. ไม่รู้
แต่ถ้าบ่ายๆยังไม่ดีขึ้น
ที่ทอดกาย ตายที่ไหน
ก็คงต้องพาอากงไปหาหมอ
5. ไม่รู้ ตายไปแล้วเป็นอะไร
อาหมวยพยักหน้า เตี่ยเดินกลับบ้าน
ทรงสอนไว้อย่าประมาท
อาหมวย นั่งป้อนข้าวต้มให้อากง
ทุกวันเลย
แล้วอาหมวย
ธรรมดาของสังขาร
ก็เห็นอากง
คือการดับ
น้ำตาไหล
ไม่มีกลับ คืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำ อย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคุณความดี เพจสาระดีๆสไตล์ครูธี ก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากรอยทางของเตี่ย ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่งให้กับ กัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพ คนที่เขาชอบเรา เราทำอะไรก็ดีทั้งนั้น คนที่เขาไม่ชอบเรา เราทำดีแค่ไหนก็ไม่ดีทั้งนั้น เราอย่าเสียเวลาทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คือการทำให้คนทั้งโลกนั้นรักเรา แต่เราจงเป็นคนดี เป็นคนที่ดำเนินชีวิต อยู่ในศีล อยู่ในธรรม มีความกตัญญูกตเวทิตา เพราะทุกคนมาพบเจอกัน ชะตากรรมพามาทั้งสิ้น กรรมดีพามาเจอแค่หน้าก็ถูกใจ ส่วนกรรมชั่วพามา แค่เจอหน้าก็รำคาญใจ อย่าลืม คนดีเข้ามาเราต้องรักษาไว้ ส่วนคนไม่ดีเข้ามา เราก็ต้องรักษาระยะห่างไว้ ชีวิตเราจะได้ไม่ยุ่งยาก ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ